เพลงอะไรที่เวลาเราท้อท้อแล้วเราฟังเลยว่าอยู่กับแสงสีเสียงแบบว่า
แล้ววันนั้นบาร์โฮสมันร้องเพลงแบบเสื้อปุ๋ยอะมิกมันร้องไงวะ
ร้องไง
อะไรไอคนใส่เสื้อปุ๋ย
เอ้ยคือเห็นท้องนานแล้วฉันนั่งร้องไห้ผู้ชายก็เลยถามว่าเป็นอะไร
เราให้ในบาร์โฮสเหรอ
เออกูนั่งร้องไห้กูคิดถึงบ้านมิกเดือนนี้กูยังไม่ได้กลับบ้านเลย
คิดถึงเสื้อปุ๋ย
เสื้อปุ๋ยคืออะไรอ่ะ
เพลงเสื้อปุ๋ย
เสื้อปุ๋ยไงที่ต้อง
คือเสื้อปุ๋ยมันจะได้มาเวลาเราซื้อปุ๋ยเยอะๆอ่ะมันจะแปดเสื้อ
แต่เออ แล้วฉันร้องไห้ฉันร้องไห้ออกมาแล้วผู้ชายก็บอกว่าพี่เป็นอะไรพี่จ่ายผมต้องสองสามหมื่นนะวันนี้พี่แต่
ยังเศร้าอีก
โอ๊ย
น้อง
นะ
ไม่
ยังเศร้าทัก
เดี๋ยว
เพื่อ
ข้อความออกมาแล้วพี่จ่ายผมตั้งสอง
เพื่อ ไม่
ไม่แล้วน้องปอบแล้วอีบาร์โฮสปอบกูยังไงรู้ไหม
สาม
ว่า
เอานิ้วเขี่ยกูอย่างนี้พี่ไม่เป็นไรนะพี่ไม่เป็นไร
สะกิดให้ตื่น คิดว่ามึงหมดตัวแล้วหรือเปล่าสองสามหมื่นนะมันก็เลยเอาให้คุ้มเลย
ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วมันเอานิ้วสะกิดเหรอ
ไม่ แม่อันนี้คือเรื่องจริงหนูไม่ได้โกหกนะไม่เป็นไรแต่ว่ามือปอบมือใช่ปะแล้วน้ำตากูไหลมิกแล้วกูมึงเข้าใจการเวลากูเมาแล้วกูเยี่ยวกูไม่เช็ดไหม
เสียวเสียว เออ
แล้วมันก็มาปัดตากูที่จมูกอ่ะ เป็นมากเป็นมาก แล้ววันนั้นคือกินของทะเลอยู่ที่พัทยา
ไป
เลยพี่ฝน พี่โอเคยกินสตอแล้วเวลาเราฉี่แล้วอยู่เหม็นไหม
โอ้ยชิวเห็นเออ
ถูกป้าชะนีทุกคนอ่ะเวลากินอะไรมันจะออกทางฉี่หมดเลยมันจะเหม็น
เออเออเออแล้วเขาติ้วเสร็จปุ๊บ
เออ
เช็ดน้ำตา
แล้วก็มาแปะตา
แล้ววันนั้นหนูจ้ำอะไรนะปลาทูหอมเหม็นๆนะเอามาจ้ำกินข้าวเหนียวอร่อยมาก
เออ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 
แล้ว
แล้วแล้วมาเช็ดน้ำตา หยุดปอบพี่พี่ไม่ลองแล้ว เหม็นติดมือเลย
คนไม่จะเศร้าก็เศร้าไม่สุดคนไม่จะเศร้าก็เศร้าไม่สุด
ไม่ใช่วันนั้น
กำลังใจรายวันของเขาจริงๆเนี่ยไม่ใช่พวกกู
เออ คือใครวะ
หรือว่าอาหารหรือว่าโมโมที่ทำให้เขาแบบมีแรงสู้ในวันต่อวัน
เออ
เด็กโฮส
อะไร
คือไทยใหญ่
เท่านั้น
มันจะมีไทยใหญ่คนหนึ่ง
ไทยใหญ่คนนั้น
กลัว ไม่เคยคุยเลยเป็นไทยใหญ่ที่ชอบมาหาพี่โมชอบพี่
อยู่ที่ไหน
มาบ้านค่ะ
โมบอกว่าพี่โมแบบมาหาได้ไหมอะไรอย่างอีโมเขาทำวีแบบอุ้ยจะมาหาอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel
เออเออเออ
เป็น feel เล่นตัว
ไม่ชอบไม่ชอบ
เป็น feel ไม่ชอบเล่นตัว
ฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบ
แต่เมื่อไหร่เพื่อนเผลอเนี่ยไทยใหญ่จะมามีครั้งหนึ่งกูสงสัยมากอันนี้ขอถามเลยสงสัยมาก
เออ
ไทยใหญ่เนี่ยขึ้นไปขึ้นไปกับอีโมไปทำกิจกรรมสักพักหนึ่งมีเสียงอีโมกรีดหัวเราะดังมากแล้วไทยใหญ่วิ่งลงมาจากบ้านเอามือปิดปากขำแล้วออกมาจากบ้านเลยกูถามว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วอีนี่ก็วิ่งลงมาขำขำใส่พวกกูเสร็จแล้วก็ปิดประตูเข้าไปกูว่าคืออะไรอ่ะ
สรุปว่าคืออะไร
ผู้ชายกินน้ำ
แล้ว
แล้ว
แล้วเคไม่แขก
แล้ว
แล้วกูก็เลยจะเอาหลีให้มันเลียแล้วมันเหม็น แล้วมันไฟมืดใช่ปะกูก็ว่าอีทำไมทำตาอย่างนี้วะทำไมทำตาแบบปิดๆ
อ๋อเดี๋ยวก็เล่าอ่ะ
ตามันเขแม่
เอ๊ะเวลาลงมาข้างล่างอ่ะเจอกูอีนาราให้ออกไปเลย
เฮ้ยออกมาเลยเว้ย
กูเรียกหลายครั้งน้องน้องน้องมันก็วิ่งออกไปเลยรอบนี้ลงมากลางบันไดกูบอกห้าร้อยห้าร้อยหยุดก่อนห้าร้อยหยุดไม่หยุดพันหนึ่งพันหนึ่งหยุดก่อน
หยุดไหม
หยุดไปแป๊บหนึ่งมาหาพี่โมเหรอผมผมเขาจะเป็นเป๋ๆแบบเด็กช่างหน่อยกูบอกว่ากูบอกมองคุยคุยด้วยก็มองปุ๊บตาหนึ่งมองอีนาราตาหนึ่งมองกู
หยุด
กูก็เลยบอกซอนย่าเหรอลูกซอนย่าเหรอลูก ก็บอกพี่โมเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ครับ พันห้าก็ ก็เขาเรียกมาให้มันมีอะไรกับเขา แล้วพี่โมร้องดังปะเขาเขาร้องว่าอะไรบ้าง ไม่รู้ครับอีนาราบอกว่าสองพันเขาบอกว่าเสี่ยวมาก
สองพัน
รู้ได้ไงว่าเขาบอกว่ากีมึงเหม็น
ก็มาหันหน้าอย่างนี้
<laughs>